สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพวรรณ ดีไพศาลสกุล จากวิทยาลัยเทคโนโลยีวานิชบริหารธุรกิจ ผู้วิจัยเรื่องการพัฒนาผลการเรียนโดยการจัดการเรียนรู้แบบแสดงบทบาทสมมุติ เรื่องการตรวจนับและตีราคาสินค้าคงเหลือ วิชาการบัญชีสินค้าและระบบใบสำคัญ ของนักศึกษาระดับ ปวช สอง สาขาวิชาการบัญชีค่ะ ความเป็นมาของปัญหานะคะ จากประสบการณ์สอนและการทำวิจัยที่ผ่านมา พบว่าปัญหาหนึ่งที่สำคัญของนักศึกษาในสาขาการบัญชี คือไม่พร้อมที่จะทำงานทางด้านบัญชี ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้วิจัยได้สอนวิชาการบัญชีสินค้าและระบบใบสำคัญ ซึ่งเป็นวิชาที่ต้องสอนเกี่ยวกับการจัดทำบัญชีและจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพ ดังนั้นจึงต้องการให้ผู้เรียนได้ตระหนักถึงการทำงานบัญชีและเพื่อจัดการเรียนการสอนให้เป็นไปตามจุดประสงค์ของประกาศนียบัตรวิชาชีพในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ ก็คือ หนึ่ง เพื่อพัฒนาการเรียน และศึกษาความพึงพอใจของนักศึกษาในระดับ ปวช สอง สาขาวิชาการบัญชี ที่มีต่อการจัดการเรียนการสอนโดยใช้บทบาทสมมุติค่ะ กรอบแนวคิดและการวิจัยนะคะ ตัวแปรต้นนะคะ คือกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้บทบาทสมมุติ ตัวแปรตามนะคะ คือความพึงพอใจของนักศึกษา และผลคะแนนก่อนและหลังเรียน เรื่องการตรวจนับและตีราคาสินค้าคงเหลือในวิชาการบัญชีสินค้าและระบบใบสำคัญค่ะ ประชากรนะคะ คือนักศึกษาสาขาวิชาการบัญชีจำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้า คน กลุ่มตัวอย่างนะคะ ใช้วิธีการเลือกแบบเฉพาะเจาะจงนะคะ ได้นักศึกษา ปวช สอง สาขาวิชาการบัญชีจำนวน สี่สิบห้า คน ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บข้อมูลนะคะ หนึ่ง แผนการจัดเรียนรู้ วิชาการบัญชีสินค้าและระบบใบสำคัญนะคะ โดยใช้บทบาทสมมุติ สอง แบบประเมินการมีส่วนร่วม สาม คือแบบประเมินความพึงพอใจ แบ่งเป็น สาม ด้านนะคะ คือด้านกิจกรรมการเรียนการสอน ด้านบรรยากาศ และด้านประโยชน์ที่จะได้รับ สี่ คือแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ ภาพและหลักฐานในการทำวิจัยครั้งนี้นะคะ ด้านซ้ายนะคะ จะเป็นการจัดการเรียนแบบเดิมนะคะ ที่เน้นผู้สอนอธิบายและให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ด้านขวานะคะ จะเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบบทบาทสมมุติ เน้นให้ผู้เรียนแสดงออก และมีบทบาทในการกำหนดรูปแบบการเรียนรู้นะคะ การวิเคราะห์นะคะ ตารางที่เห็นนี้นะคะ จะเป็นตารางแสดงการเก็บคะแนนก่อนและหลังเรียนนะคะ โดยใช้โปรแกรม Microsoft Excel เพื่อหาค่า t-test ค่ะ จะเห็นได้ว่าคะแนนหลังเรียนนะคะ อยู่ที่เฉลี่ย เจ็ดจุดห้า ก่อนเรียนนะคะอยู่ที่ สี่จุดเก้า ส่วนตารางนี้เป็นตารางแสดงความคิดเห็นต่อกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ แยกเป็นด้าน ด้านบรรยากาศค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง ด้านกิจกรรมอยู่ที่ สี่จุดสาม ด้านประโยชน์ที่จะได้รับอยู่ที่ สามจุดเก้า ค่าเฉลี่ยรวมอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง นะคะ ระดับความพึงพอใจอยู่ในระดับมากนะคะ สรุปการวิจัยนะคะ จากการวิจัยครั้งนี้นะคะทำให้พบว่านักศึกษา ปวช สอง จำนวน สี่สิบห้า คน มีผลต่อการจัดการเรียนการสอนแบบบทบาทสมมุติ คือนักเรียนมีค่าเฉลี่ยสูง หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนนะคะ แถมค่าความแปรปรวนนะคะ หลังเรียนยังน้อยกว่าก่อนเรียนด้วย ซึ่งเป็นไปตามสมมติฐานอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติค่ะ สอง นักศึกษามีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนการสอนโดยใช้บทบาทสมมุติอยู่ในภาพรวมมากนะคะ แล้วนักเรียนนักศึกษายังมีบรรยากาศในการเรียนที่ดีค่ะ สาม นะคะ นักศึกษามีคะแนนเฉลี่ยที่สูงกว่าก่อนเรียนนะคะทำให้แสดงได้ว่านักเรียนมีความเข้าใจในบทเรียนที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ข้อเสนอแนะ ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาต่อยอดงานในหน้าที่ ควรมีการจัดอบรม เรื่องการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้กิจกรรมส่งเสริมความมีส่วนร่วมในรูปแบบต่างๆ ให้กับผู้สอนต่อไป ข้อเสนอแนะเพื่อการทำวิจัยครั้งต่อไป ควรมีเครื่องมือที่ใช้วัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้านอื่นๆมาประกอบสนับสนุนงานวิจัยครั้งต่อไป และควรมีการวิจัยถึงรูปแบบกระบวนการเรียนการสอนด้วยวิธีต่างๆ ที่เหมาะสมในการพัฒนาทักษะและเจตคติของการบัญชีเพื่อหาวิธีการสอนที่เหมาะสมกับเนื้อหาของบทเรียน และเน้นประโยชน์ของผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการด้วยนะคะ